เป็นมะเดื่อที่ชำน้ำนะครับ มาเริ่มแตกแล้วผมว่า ถ้าโดนแดดอย่างนี้ได้อีกสัก 3-4 วัน แล้วไม่เหี่ยวผมจะย้ายลงกระถางนะครับ แต่ก็มีบางน้องนะครับ ที่มีนิดๆหน่อยๆก็นี่นะ น่าจะไม่รอดมีหนึ่งนะครับสอง อันนี้ยังแบบใบยังพอแข็งๆอยู่แต่นี่ใบอ่อนแล้ว นะครับ น่าจะมีปัญหาเรื่องรากเรื่องอะไรครับอันนี้ก็ มีอ่อนอันนึง คือเท่าที่สังเกตถ้าใบอ่อนแล้วจะพากันอ่อนหมดนะครับ ก็จะทิ้งยอดไป นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะรอดเท่าไหร่นะ ชุดนี้นะครับ Masui 5นะครับ15อันนี้ BTM 6นะครับ เนี่ยมีความหวังอยู่แค่อันเดียวนะฮะอันนี้ นะครับ นี่ อันนี้พี่ๆเขานะครับ อันนี้ตอป่าผมใส่อย่างนี้เลยนะ นี่ครับนี่ ชำน้ำนะครับ